อันนี้มี อีกหนึ่งวิธีนะครับคราวที่แล้วนำเสนอไป1คลิปแล้วนะครับอันนี้ก็มีอีกคลิปหนึ่งมาแบ่งปันนะครับคลิปที่แล้วนะครับจะไม่มีหัวลวดตัวนี้นะครับผมทำให้ ลนท่อหดได้เชื่อมอะไรได้นิดๆหน่อยๆอะไรอย่างนี้ครับอันนี้ อาจจะมาเพิ่มตัวนี้เข้าไปอีกหนึ่งเส้นนะครับเส้นสแตนเลสนะครับหรือเส้นลวดก็ได้นะครับหรือเหล็กก็ได้ครับเหล็กเส้น มาดัดตามรูปนะครับอันนี้เดี๋ยวจะมาเชื่อมนี่นะครับเชื่อมกรณีนะครับใส่หางปลานะครับเชื่อม นะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับทองแดงครับ นะครับเดี๋ยวอันนี้จะมา ทดลองเชื่อมกันดูนะครับว่ากรณีเราอยู่นอกสถานที่นะครับแล้วไม่มีหัวแรงนะครับไฟแช็กตัวนี้ช่วยได้นะครับร้านขายของ20 บาททั่วไปหรือร้าน DIY หรือตามตลาดนัดนะครับก็หาซื้อมาใช้เป็นการเฉพาะกิจแก้ขัดได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวมาดูวิธีการเชื่อมนะครับแต่ขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บนะครับ ครับผมก็จะประมาณนี้เลยครับ การเชื่อมนะครับนี่ครับเราลนไฟไปอย่างนี้เลยแช่ไปเลยครับ อาจจะไม่สวยงามนะครับแต่ว่าถ้าเราอยู่นอกสถานที่นะครับมันช่วยได้นะครับ ครับอันนี้อารมณ์แรงนิดนึงครับ นะครับ นะครับ เพราะว่ากรณี ถ้ามันสายเส้นใหญ่นะครับก็ต้องใช้ความร้อนเยอะหน่อยนะครับ นะครับ เชื่อมได้เหมือนกันแต่ว่าแผลอาจจะไม่สวยมากนะครับเพราะว่าบางทีลมแรงด้วยอันนี้ นะครับ กรณีเราเชื่อมสายแบตเส้นใหญ่นะครับก็วิธีนี้ก็ช่วยได้ครับนี่ครับ ก็ยังไงก็แน่นหนากว่าเอาครีมกดอยู่แล้วครับ เนี่ยมาดูรอยเชื่อมกันครับ แค่นี้ก็ถือว่าอยู่แล้วครับนะครับ เบอร์นิดหนึ่ง นี่ครับแล้วเราก็ลนท่อหดเก็บไปครับ น้ำตะกั่วก็ประสานไหลดีครับตัวนี้ อันนี้ก็มาอีกฝั่งหนึ่งนะครับกรณีเราติดตั้งนอกสถานที่นะครับ เราไม่มีหัวแรงนะครับตัวนี้ก็ แก้ขัดชั่วคราวได้นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็จะง่ายหน่อยตัวนี้ครับ ยิบจะมีหางปลาก็จะใช้ความร้อนเยอะนิดนึงอันนี้ก็ลนไปเลยนะครับลนไปเลย อันนี้ก็จะเร็วหน่อยถ้าเป็นแบบไม่มีหางปลานะครับนี่ครับ อันนี้ลมเขาแรงนะครับ เนี่ย เนี่ยครับช่วยได้ครับเนี่ยครับกรณีอยู่นอกสถานที่นะครับ ไม่ต้องต่อปลั๊กพ่วงสายหัวแรงนะครับให้ยุ่งยากนะครับนอกสถานที่หรือกรณีเราลืมหัวแรงไปนะครับก็เนี่ยครับช่วยได้เลย เนี่ยแค่นี้ก็ใช้งานได้แล้วนะครับ น้ำตะกั่ววิ่งสวยงามครับอันนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมอันนี้ก็ เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับอยู่นอกสถานที่นะครับก็ ไปลองทำตามกันดูได้ครับผม ขอบคุณครับ